5 อาการที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนมีความฉลาดทางอารมณ์น้อย หรือเต่านั่นเอง ข้อแรกควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ โกรธง่ายหงุดหงิดง่าย ข้อ 2 ฉันต้องได้เดี๋ยวนี้ฉันต้องเอาเดี๋ยวนี้ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่ามันจะส่งผลกับความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเราได้ อย่าทำให้เขาลำบากใจนะ ลองดูข้อนี้ดีๆ ส่วนข้อ 3 คุณเป็นคนหนึ่งที่ถูกกระตุ้นได้ง่ายหรือเปล่า ถูกกระตุ้นง่าย อย่างเช่น ได้ยินว่าสามีไปตรงนู้นตรงนี้ เราก็คิดไปเลยค่ะ ต่างๆนานาว่าเขาจะไปทำอะไรหรือเปล่านะ อุ้ยหงุดหงิดเครียดขึ้นมาแล้ว ถูกกระตุ้นละ หรือโฆษณาบางอย่างก็ถูกกระตุ้นเราละแบบนี้นะคะ ข้อ 4 นะ ถูกเขาเรียกว่า อ่านคนอื่นไม่ออก อ่านคนอื่นไม่ออก อย่างเช่น ผู้หญิงอะชอบพูดว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างเงี้ยค่ะ แต่บางทีในใจอาจจะแบบอีกอย่างหนึ่งก็ได้ ผู้คนมันซับซ้อนจริงๆนะ อย่างเช่น โอ้กินอะไรก็ได้แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ไม่กิน นั้นก็ไม่กิน เห็นไหม อารมณ์มันซับซ้อนจริงๆนะคะ ผู้คนเนี่ยยิ่งผู้หญิงแล้วใหญ่เลยนะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ เครียดง่าย แบบเจอนิดเจอหน่อย เจอคอมเมนต์นิดๆหน่อยๆก็เครียดแล้ว เจอคนนี้คนโน้นว่าหน่อยก็เครียดแล้ว แบบนี้ค่ะ เราลองเช็คตัวเองดูนะ 5 อาการนี้ ถ้าเรามีข้อใดข้อหนึ่ง ลองปรับตัวเองดูนะ